สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีที่ดินแปลงโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ เป็นแปลงที่ติดถนนลาดยางค่ะ จัดโปรโมชั่นขนาดร้อยตารางวาผ่อน สี่พันเก้าร้อย บาท เก้าสิบเก้า งวดนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ตอนนี้กำลังสร้างบ้านแล้วนะคะ ที่ดินติดถนนลาดยางค่ะ ผ่อนตรงกับเจ้าของ น้ำไฟมีอยู่ในเขตชุมชนแล้วก็ติดเพื่อนบ้านนะคะ ติดสวนหินเขาปากกว้างค่ะ วัดเขาเขียวเขาเสด็จใกล้วัดหนองกวางใหม่ แปดจุดเก้า กิโลนะคะ เขตชุมชน มีฟรีโอนแล้วก็ฟรีแบ่งแยกนะคะ ตรงนี้ใครสนใจสามารถทำสัญญาสองงวดแล้วก็ใช้พื้นที่ได้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้วิวธรรมชาติสวยมากๆเลยค่ะ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ ค่ะ